หยุดอย่าหลงผิดใช้สารจับใบกับยาป้องกันแมลง นอกจากไม่ได้ผลแล้วยังเสียเงินเพิ่ม แมลงดื้อยา เพราะคุณจะเจ๊งโดยไม่รู้ตัว แต่เรารู้ดูคลิปนี้ เข้าหน้าหนาวแบบนี้นะครับ เกษตรกรหลายท่านต้องเจอกับปัญหาเรื่องแมลงศัตรูพืช ไม่ว่าจะเป็นหนอน เพี้ยต่างๆ หรือลาแป้งเข้าทำลายพืช จากนั้นคุณจะเอาตัวยาผสมกับสารจับใบมาฉีด และคุณนะครับจะพบว่ามันไม่ได้ผล และคุณพยายามใช้ยาให้แพงขึ้น เพราะมันไม่ได้ผล แต่ปัญหาจริงๆ มันไม่ได้อยู่ที่ตัวยาครับ ปัญหาคือคุณใช้ผิด สารจับใบคือจับใบ มันจับเฉพาะใบพืช ซึ่งในใบพืชกับแมลงมันแตกต่างกันครับ ส่วนประกอบที่ปกป้องอยู่ด้านนอกใบพืช จะมีเกราะป้องกันด้านนอกที่เรียกว่าลิกนิน แต่แมลงนะครับ จะมีเกราะที่เรียกว่าไคติน ซึ่ง2ตัวนี้ต่างกัน ดังนั้นถ้าคุณใช้สารจับใบที่ไม่ถูกไปฉีดพ่นผสมยาป้องกันกำจัดแมลง มันก็เลยไม่ได้ผลไงครับ และเลวร้ายกว่านั้นนะครับ ถ้าคุณไปใช้สารจับใบที่มีแอลกอฮอล์ยิ่งหนักกว่าเดิม ดังนั้นสารที่คุณผสมเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพยาป้องกันและกำจัดแมลง ควรจะเป็นเฉพาะของแมลงเท่านั้น นั่นก็คือ BioX ฝาสีแดงตัวนี้ออกแบบมาเฉพาะสำหรับแมลงเท่านั้น ใช้ BioX ฝาแดงตัวนี้ผสมกับยาฉีดรวมกัน จะทำให้ยาเข้าถึงแมลงได้ดี แม้ในจุดที่เข้าถึงยาก และสามารถแทรกซึมทลายเกราะของแมลงได้ดีทำให้ยาจับตัวแมลงได้แน่น ปัญหาเรื่องฉีดยากำจัดแมลงแล้วไม่ได้ผลจะหมดไปทันที ที่สำคัญ BioX ฝาแดงมีส่วนผสมของซิลิคอน ที่ช่วยสร้างความแข็งแรงให้กับผนังเซลล์พืช ป้องกันการเข้าทำลายของแมลง และส่วนผสมของไคโตซานที่จะช่วยสร้างภูมิคุ้มกันให้กับพืช และที่สำคัญนะครับ ยังไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ที่เข้าไปทำร้ายใบพืชอีกด้วย ไม่ทำร้ายฤทธิ์ยาที่ผสมร่วม อยากรู้ไหมครับว่าสารจับใบที่มีแอลกอฮอล์ผสมอยู่ดูยังไง นี่เลยครับนำสารจับใบที่คุณใช้อยู่ผสมน้ำคนคนคนให้เข้ากัน จากนั้นนะครับลองสังเกตดูถ้าน้ำขุ่นแปลว่ามีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ แล้วมาดูของตัว BioX ฝาแดงครับ เทเลยครับ คนคนคนน้ำใสแบบนี้ไม่มีแอลกอฮอล์ไม่เข้าไปทำร้ายฤทธิ์ยาที่ใช้ร่วมแน่นอนครับ เรามาดูการทดสอบการแพร่กระจายของ ตัว BioX ฝาแดงกันนะครับ ที่ยังคงคอนเซปต์การแพร่กระจายอยู่ทำให้เข้าถึงตัวแมลงในจุดต่างๆ ที่เข้าถึงยาก ตัวยาจะถูกพาไปโดย BioX ฝาแดงนี่เองครับ ซึ่งตัวนำพาตัวนี้จะพาไปหา ดังนั้นจึงหมดปัญหาเรื่องอาการดื้อยา เพราะฉะนั้นไม่ว่าแมลงจะหลบอยู่ที่ไหนก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นแมลงหรือเชื้อราหรือสปอร์ของเชื้อราจะหลบอยู่ที่ไหนก็ตาม จะแพร่กระจายไปทุกจุดและเกาะติดได้เป็นอย่างดี นี่แหละครับคือเหตุผลว่าทำไมต้องเลือกใช้ BioX ฝาแดง เพราะ BioX ฝาแดงสามารถเกาะติดไคตินที่เปลือกแมลงได้ดีกว่าสารจับใบที่ใช้สำหรับพืช ย้ำอีกครั้งนะครับ หยุดเข้าใจผิด สารจับใบไม่ใช่ทุกสิ่งที่คุณจะเพิ่มประสิทธิภาพฤทธิ์ยา สารจับใบใช้ได้เฉพาะปุ๋ยน้ำฮอร์โมนพืชเท่านั้น แต่ถ้าเป็นแมลงหรือศัตรูพืช ไม่ว่าจะเป็นหนอน เพี้ยแป้ง ลาแป้ง หรือเพี้ยต่างๆครับ ต้องใช้ BioX ฝาสีแดงเท่านั้น ท่านใดสนใจ ตอนนี้ BioX ฝาแดงจัดโปรแรงๆ โปรเด็ดขนาด 1 ลิตร ปกติ 890 บาท ซื้อตอนนี้นะครับ ลดเหลือเพียง 390 บาทเท่านั้น ยังไม่พอ แถมไปเลยฟรีๆ อีก 1 ขวดครับ ตกขวดละ 195 บาทเท่านั้น เฉพาะคนที่ซื้อตอนนี้เท่านั้นนะครับ สินค้าสารจับใบที่ถูกและดีมีอยู่จริง และยังช่วยลดต้นทุนให้ท่านได้อีกด้วยครับ